สวัสดีครับผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับในคลิปนี้ครับผมจะมาพูดถึงการตัดสินใจในแบบนักแข่งหมากรุกไทยครับเคยสังเกตไหมเวลาเราดูไลฟ์สดการแข่งขันหรือเราดูการแข่งขันออนไลน์เนี่ยบางครั้งนักแข่งตัดสินใจแปลกๆตัดสินใจแบบเฮ้ยทำไมไม่เดินตัวที่ดีที่สุดกลับไปเดินอีกตัวหนึ่งเดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบครับ ผมขอยกตัวอย่าง case study หนึ่งที่ผมว่ามันก็เป็นเคสที่ง่ายนะแต่ว่าพอผมโพสต์ไปในเพจเนี่ยมันก็จะมีหลายคนที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปมากมายและด้วยหลายเหตุผลครับซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะแต่เอาเป็นว่าเราลองมาสำรวจกองกำลังกันก่อนว่า หมากฝ่ายอะไร เป็นต่อหมากฝ่ายอะไรเป็นรองนะครับหมากฝ่ายสีแดงเป็นต่อเป็นต่อม้าตัวหนึ่งถามว่าม้าตัวหนึ่งเนี่ยมันเพียงพอต่อการชนะไหมผมบอกได้เลยว่าไม่ม้าตัวหนึ่งไม่สามารถไล่ได้ หมากรุกไทยพื้นฐานหนึ่งศูนย์หนึ่งครับว่าด้วยการไล่ม้าตัวเดียวไล่ไม่ได้นะแต่หมากฝ่ายสีขาวตอนนี้เป็นรองอยู่ม้าตัวเดียวก็จริง มันไม่น้อยนะ หมากสีขาวแนวคิดคืออะไรหมากสีขาวต้องเอาม้าแลกม้านะครับแล้วก็ฆ่าเบี้ยได้สักตัวหนึ่งแล้วโคนแลกโคนนะให้มันเหลือม้ากับ เบี้ยหนึ่งตัวที่จะไล่เป็นม้าเบี้ยหงายอันนี้ไล่ไม่จนนะครับแต่ถามว่ามันยากไหมผมว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะฮะเพื่อนๆทุกท่าน หมากฝ่ายสีแดงได้ทีเดินในโอกาสต่อไปมันมีหลายท่อนแยกมากเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ทีละท่อนแยกท่อนแยกนะครับ best move ของ เอ ไอ priority แรกที่มันเลือกขึ้นมาคืออะไรรู้ไหมถอยโคนปึ๊บผมยังงงเลยถอยโคนมาทำอีหยังวะ แล้วถ้าเอาโคนไล่มันก็บอกถอยม้าไป นี่ครับชอช้างเจ็ดถอยแบบงงๆงี้ถามว่าชนะไหมผมบอกได้เลยว่ามันชนะแหละแต่ว่าจะชนะแบบยากๆหน่อยนะครับ ชนะแบบยากกับชนะแบบง่ายคุณจะเลือกอันไหนนะอันนี้ก็ต้องมาพิจารณากันในสนามแข่งมันมีปัจจัยหลายปัจจัยมากทั้งเรื่องของเวลาทั้งเรื่องของ คะแนนของแต่ละคนนะครับเพราะเดี๋ยวนี้การแข่งหมากรุกเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการเก็บคะแนนนะแต่เวลาเนี่ยผมให้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับคือถ้าบางครั้งเวลาเราเหลือน้อยเนี่ยเราพยายามเดินแต้มที่ make sure ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถโต้กลับเราได้อย่างแน่นอนอันนี้เป็น keyword ที่สำคัญมากของนักแข่งหมากรุกไทยครับโดยส่วนใหญ่นักแข่งหมากรุกไทยจะใช้วิธีการตัดสินใจคือตัดสินใจยังไงก็ได้ที่ฝ่ายตรงข้ามห้ามมีตัวเล่นแต่ว่าเราชนะแน่นอนนะครับถามว่าถอยโคนอย่าง เอ ไอ Best Move มาเขาบอกว่าเออถอยโคนถอยได้ไหมเล่นได้ก็เล่นได้ครับก็ไม่ได้แย่นะครับคือสุดท้ายชนะอยู่ดีแต่ว่ามันชนะยากถามว่าชนะง่ายๆคืออะไร Best Move คุณต้องมองเห็นหลายๆทางเลือกนะครับในการเดินเนี่ย Best Move คืออะไรครับแต้มที่ดีที่สุดม้าตัดโคน แล้วถามว่ามีแต้มอะไรอีก โคนต่อนะครับถามมีอะไรอีกทิมเบี้ยเดินขุน ไปจนกระทั่งม้าตัดสอง มีหลายท่อนแยกมากครับในการคิดหมากรุกไทยจริงๆเนี่ย ในระดับของเซียนหรือระดับของพวกโปรเขาคิดกันเนี่ย เขาไม่ได้อ่านแบบลึกขนาดแบบลึกโคตรๆหรอก คนที่เซียนจริงๆคืออะไรไหมคนที่ตัด choice ได้เก่งมาก คุณจะเป็นคนที่เป็นเซียนหมากรุกไทยเลยฮะไอ้พวกเซียนพวกเนี้ยคือตัด choice เก่ง มองทางเลือกที่แบบบ้าบอคอแตก แล้วก็เคลียร์เคลียร์ทีละท่อน ถามว่าอันไหนคือท่อนแยกที่บ้าบอคอแตก ผมบอกเลยครับ เดินขุน ผมว่ามันไม่มีอะไร คือสงครามมันเกิดด้านซ้าย จะไปตีด้านขวาแล้วมันยังงงๆถูกไหมครับ มันดูไม่ make sense เดินอะไรอีกครับ ม้าตัดม้าตัดเบี้ย ม้าตัดเบี้ยโคนหลุดสิฮะ ถ้าเข้าม้ากินโคนทำไง เหงาเลยนะ จะมีพลังกี่ใบ ก็น่าจะใส่ไม่ขึ้นแล้ว หรือไปเดินอะไรอีกดีอ่ะ โคนต่อเงี้ยเหรอ โคนต่อก็เป็นต่อนะครับ แต่ว่ามันก็จะเกิดความยุ่งยากในการเล่นอีก โคนต่อไปเดินอะไรอ่ะเขาก็เอาโคนกินโคนถูกไหม โคนกินโคน เราเอาเบี้ยกินปุ๊บ อ่ะกินสมสมมุติกินแบบเนี้ยเขายกม้าขึ้นไป ไปจับเบี้ยใช่ไหมเราหงายเบี้ย เขาถอยม้าลงมาจับเบี้ยนะครับ อ่ะสมมุติว่าเราถอยถอยเบี้ยอีกเขาก็เดินขุนขึ้นมาชนะไหมล่ะ มันก็ชนะแหละ แต่ว่าก็เหนื่อยอยู่นะ ปาดเหงื่อซิกๆเลยนะครับ คือมันวุ่นวายครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเวลาเหลือน้อยด้วยคุณมาเดินหมากแต้มอะไรแบบนี้พิสดารเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณพลิกไปเป็นเสมอก็ได้นะครับ ในบางครั้งเนี่ยที่ผมเคยแข่งเนี่ย ผมมีประสบการณ์จริงอยากเล่นท่ายากอยากโชว์เกมสวยงามไง ไล่ไม่จน เพราะเวลาเกือบจะหมดนะเลยต้องพยายามหาเกมเสมอไปก่อน แบบนี้มันก็มีครับ คือในเรื่องของการแข่งเนี่ยการตัดสินใจแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เฉียบคมต้องเฉียบคมมากๆนะครับ ในการตัดสินใจแล้วก็ต้อง make sure ว่าจะชนะได้แน่นอน เพราะว่า หนึ่ง คะแนนจากการแข่งสมมุติวันหนึ่งเราแข่ง ห้า กระดานอย่างเงี้ย คือถ้ากระดานแรกคุณ fail เนี่ยคุณอาจจะ fail ทั้งวันเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าในเรื่องของจิตวิทยาเนี่ยจิตใจสภาพจิตใจคุณคือไม่ดีแล้ว เพราะงั้นเนี่ยการเดินทางมาแต่ละกระดานเนี่ยจึงมีความสำคัญมากๆครับ การตัดสินใจก็คือต้องชัวร์นะ แล้วถามว่าเดินอ่าจังหวะเนี้ยเดินม้าตัดโคน ถามว่าฝ่ายตรงข้ามมันไม่มีทางเล่นยังไงอ่ะ เอ้าก็ดูมีอยู่ไม่ใช่เหรอ นี่ไงครับ ถ้าม้าตัดโคนเขาเอาขุนกิน เราก็โคนลุกปึ้งเข้าไป สมมุติเขาเดินขุนขึ้นมา เราก็เดินโคนกินม้า พอเดินโคนกินม้าเสร็จ อ่ะ คุณอาจจะบอกว่าเขาก็เอาขุนกินม้าคุณได้นี่ แล้วต่อไปเราจะเดินอะไรครับ เราต้องมองหาไอเดียในการบุกให้ได้ครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการเดินเบี้ยไปแลกเบี้ยนะ เดินเบี้ยไปแลกเบี้ยเข้าเบี้ยแรกเนี่ย อันนี้อาจจะไม่จนได้นะครับ คือเราก็ต้องอ่านให้ขาดครับว่าสุดท้ายแล้วตัวหมากเราเหลืออะไร นี่คือการตัดตัวหมากเพื่อเข้าปลายกระดานเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นเรื่องที่ยากมากครับ คุณต้องอ่านว่าหลังจากไฟท์สุดท้ายของการแลกแล้วเนี่ย คุณเหลือตัวเพียงพอที่ชนะไหม ถ้าเหลือเพียงพอที่จะชนะเล่นต่อ ถ้าแบบว่าสู้ไม่ได้จริงๆเคมจากแพ้ให้เป็นเสมอได้ไหม ก็โอเคก็จัดไปนะครับ แล้วจากจุดนี้ถามว่าจะไปเดินอะไรต่อ ถามว่าไปเดินขุนขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะลอยเบี้ยมาในอนาคตเนี่ย เช่น คุณอ่าไปเดินอะไรขุนปุ๊บเขาอาจจะมีลอยเบี้ยใส่ม้านะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะงั้นเนี่ยต้องมองไอเดียให้ออกก็คือม้าเนี่ยจะต้องไปแทนที่ขุนถูกป่ะ เราอาจจะพิจารณาเดินขุนลงมาทีนึงก่อน อ่ะสมมุติเขา เดินขุนลงมาใช่ไหมเราก็ถอยม้านะครับ เนี่ย เราก็เดินขุนมาผูกเบี้ยพอเขาเดินขุนกลับไปเสร็จ เราก็เดินม้ามาวางนะครับ สุดท้ายขุนก็ต้องไปผูกเบี้ยทำให้เราแบบได้จังหวะในการเดินขุน เข้าไปตะล่อมฝ่ายตรงข้ามอันนี้ต้องมองโครงสร้างให้ออกถามว่าตอนเล่นจริงเนี่ย เรามองออกถึงขนาดนั้นไหมไม่ครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราฝึกฝนนะครับแล้วเรามองภาพออกว่าสุดท้ายเนี่ยหมากมันหายไปแบบเนี้ยเราจะเอาตัวหมากเนี่ยมายืนแทนที่แล้วมันคิดว่าน่าจะพอชนะได้ไหมคิดว่าได้นะครับก็เลยเดินนะ คืออย่างที่บอกคนเก่งไม่ใช่คนที่แบบว่า คิดได้ลึกอย่างเดียวมันต้องเป็นคนที่ อ่านท่อนแยกได้แม่นด้วยเพราะว่าท่อนแยกในหมากรุกไทยเนี่ยคุณดูดิมีทั้งม้าตัดเบี้ยเดินขุนเดินเบี้ยเดินอะไรก็ไม่รู้มันเยอะไปหมดมันทำให้ choice ในการตัดสินใจมันค่อนข้างเยอะถ้าเราไปนั่งคิดทุกอย่างทุก choice มันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้เนื่องด้วยเวลาที่จำกัดในสนามแข่งหรือในการเล่นออนไลน์มันเป็นไปไม่ได้ครับแต่ถ้าคุณสามารถตัด choice แล้วมองเห็นแต้มที่ดีที่สุดได้คุณเอาเวลาไปโฟกัสกับตรงนั้นเพราะในแต้มที่ดีที่สุดมันก็จะมีท่อนแยกลึกลงไปอีกแต้มที่ดีควรเป็นแต้มที่เราได้เดินคนเดียวอย่างเงี้ยม้าตัดโคน ฝ่ายตรงข้ามเดินเลยอีกก็มีสอง choice เอาขุนกินม้ากับเอาม้าตัดโคนเหมือนกันสมมุติเขาม้าตัดโคนเหมือนกันอันนี้คุณก็ต้องมานั่งคิดคำนวณแล้วว่าเฮ้ยถ้าเขาเอาม้าตัดโคนเหมือนกันเราจะมีวิธีแก้ยังไงเพราะในท่อนแยกมันก็จะมีในท่อนแยกเข้าไปอีก ยิ่งถ้าคุณหา best move เจอเร็วเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งประหยัดเวลาได้เท่านั้นแล้วจะทำยังไงถึงจะหา best move เจออันนี้มันขึ้นอยู่กับความคิดความอ่านและประสบการณ์โดยสำคัญเลยคือประสบการณ์นะครับในการมองตัวหมากว่าสุดท้ายแล้วตำแหน่งไหนตัวไหนจะต้องยืนแล้วเราจะวนไปที่ตำแหน่งไหนได้บ้างอย่างเงี้ยเขาม้าตัดโคนทำไงฮะเราก็ม้ากิน เขากินม้าอย่างงี้ใช่ไหม เราก็อาจจะ ถอยม้ามานี่ก็ได้แล้วก็เดี๋ยวไอเดียเดิมนะวนม้ามาแทนที่ขุนก็สามารถเล่นได้เหมือนกันถามว่าชนะยังไงก็ชนะด้วย ม้ากับสองเบี้ยหงายนะครับ ไล่จนได้แน่นอนอันนี้คือเป็นรูปชนะแน่นอนนะครับ มันจะมีอีกท่อนแยกหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงจะสงสัยนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเอ่อเรา ใช้วิธีการแบบทิ่มเบี้ยขึ้นไปเลยได้ไหมนะในจังหวะนี้ สมมุติว่าทิ่มเบี้ยขึ้นไปในรูปแบบนี้ถามว่าเดินได้ไหมมันก็เดินได้เหมือนกันครับแต่ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากเพราะถ้าเราเดินเบี้ยเสร็จเขาเอาม้าตัดโคนแน่นอนอันนี้ก็ต้องอ่าน choice เนี้ย คือถ้าม้าตัดโคนคือ choice แรกที่คุณอ่านนะครับ choice ที่สองคุณก็ต้องมาอ่าน choice เนี้ยผมว่ามันเป็น choice ที่ดีรองลงมาเลยนะ อ่ะเขาม้าตัดมันก็มีหงายเบี้ยกับเอาเบี้ยกินโคนใช่ไหมถ้าหงายเบี้ยนี้เสมอเลยครับเพราะว่าเขาเอาม้ากินเบี้ย แต่เกิดเอาเบี้ยกินโคนนะ แต่อันนี้ยังพอว่านะเบี้ยกินโคนมีช็อตไหนให้เดินอีก ม้าถอยม้าถอยเสร็จเราถอยเบี้ยลงมานะครับ อันนี้เขาอาจจะชักขุนขึ้นมาคือถ้าเกิดว่าคุณชักเบี้ยมาในตำแหน่งนี้เขาเอาม้าตัดเบี้ยเลยนะ แล้วก็ขุนประชิดนะครับ คือ คืออันนี้ไล่ไม่จนนะครับ เหลือม้าเบี้ยเดียวนี่ไล่ไม่จนนะ เพราะงั้นคุณอาจจะต้องถอยเบี้ยลงมานะครับ ในลักษณะนี้ปึ๊บ ถามว่าชนะไหมมันก็ชนะนะ แต่ว่าวุ่นวายไหมวุ่นวายครับ สมมุติเวลาคุณเหลือแค่ สองนาทีนาทีหนึ่งเนี่ยถามว่าทันไหมมันคือมันไม่เหมือนออนไลน์นะ ถ้าเกิดไว้ในสนามแข่ง ออนไลน์เนี่ยคุณเดินเสร็จปุ๊บมันกดเวลาให้ปั๊บ แต่ว่าในสนามแข่งคุณเดินปุ๊บ คุณต้องมาตบเวลา หรือบางทีคุณกินตัวหมาก คุณจิบหยิบตัวหมากไว้ก่อนแล้วไปตบเวลา คือมันมี แอนิเมชันในการเดินนะครับ มันไม่ใช่ว่าเดินเสร็จเวลาหยุดปั๊บมันไม่ใช่นะ คุณต้องตบเวลาเองนะ มันเป็นแบบ manual มือนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยหนึ่งวิในการเดินเนี่ย มันไม่เหมือนกับหนึ่งวิในการเล่นออนไลน์นะครับ มันจะมีผลไปทุกๆด้านเลย การตัดสินใจของคุณเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้เดินตัดสินใจในรูปแบบที่เคลียร์ตัวหมากให้ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เล่นซะก่อนเนี่ย มันจะกระทบกับทุกอย่างไปหมดเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมก็อยากจะฝากไว้นะว่าเวลาตัดสินใจนะครับในการเล่นเนี่ยพยายามมองหาตัวที่ดีที่สุดก่อน แล้วก็ตัวที่ดีที่สุดรองลงมา เราอาจจะมองสักสามท่อนแยก หลักๆนะฮะ แล้วเรามาลองนั่งเคลียร์ดูอีกทีว่าเฮ้ยท่อนแยกนี้มันสวยก็จริง แต่มันชนะยากเราตัดออกไปไหม เราไปคิดที่มันชนะชัวร์ๆก่อน แล้วดูว่าตัวสุดท้ายที่เราเหลืออยู่ในกระดานเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่า ถ้ามันเพียงพอเราจัดไปเลยท่อนแยกนั้นนะครับ แต่ถ้ามันไม่เพียงพอมันไม่เคลียร์ เราอาจจะไปท่อนแยกอื่น หรือตัดเสมอ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเทคนิคในการตัดสินใจแบบนักแข่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบสาระแบบนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยกันว่าใฝ่รู้กันด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวชิ่งไปก่อนครับ แล้วไปเจอกันนะ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ
สุดยอดเซียน สองพันยี่สิบ ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมันนั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง หกร้อย บาท ปกแข็งเพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย สองพันยี่สิบ เวอร์ชันปกแข็งนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ เอ ไอ หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับ ที่ ไลน์ แอด หมากรุกไทย